สวัสดีครับ
สวัสดีครับบอส วันนี้บอสจะมาทำอะไรครับ
แกะของขวัญครับ
จะแกะกล่องไหนก่อน
ที่มีเสียงกระดิ่งครับ
ไหนดูซิ ไหนแกะให้ดูซิกล่องนี้มีอะไร เถอะแด้ <laughs> อะไรอ่ะ นี่มันของเล่นไบร์ทนี่นะ ให้น้องแล้วกันนะ
กล่องที่สอง
กล่องที่สองแกะเลย แม่เก็บกระดาษให้ เดี๋ยวให้ยายบอสแกะให้ กล่องนี้มีอะไร
ผีเสื้อ
ค้างคาวหรือเปล่า
ขาวผีเสื้อคอยาว
เอาวางไว้ก่อน กล่องต่อไป กลัวใบกลัวใบกลัวค้างคาวเหรอ
ค้างคาวที่ไหน เหมือนค้างคาวปลอมๆเอง
ค้างคาวปลอมๆเนาะ
ไปนี่
อะไรอ่ะ
ดินน้ำมัน
<laughs> ดินน้ำมันเนี้ยบอสได้เล่นแล้วลูก
นี่
อันต่อไปสิ
นี่ท่านนี่นะ โอ้ยสีแดงนี้
ใบไม่ยืนตรงนี้สิลูก
ไปอยู่ดีๆ
มายืนตรงนี้สิ แน่น อะไรอ่ะ
เหลือแต่อันนึงเหลือแต่อันนึง
โอ้ยมีตั้งหลายอันน่ะ สติกเกอร์แทททู ใช่ไหม
ใช่
โอ้ยมีตั้งหลายลายเลย
กล่องต่อไปที่กล่องต่อไปแล้ว
แกะเลย
เอ๊ะ
ทะแด
ให้
อะไรอ่ะลูกข่างเหรอ
นี่นะ กล่องต่อไป คืออะไร
หืม
วิ่งแล้ววิ่งเลยตรงนี้
แม่พัน
คืออะไร
อ๋อกล่องนู้นคืออะไรอ่ะ
แพนด้าอมยิ้มแพนด้า
อุ้ยน่ารัก กล่องต่อไป กระดาษเขาน่ารักเนาะ เก็บกระดาษไว้ใช้ได้นะเนี่ย อะไรอ่ะ
สีน้ำตาลหมดเลยเนี่ย
<laughs>
นี่
มีกี่กล่องแล้ว สี่12เหรอ
12 กล่อง12 กล่อง
เฮ้ยอันนี้
เอานั่นนั่นนั่น เงิน เงินครับ
รวยเลย
คือไฟ เงิน1,000 รวยเลย นี่กล่องต่อไปแล้วนะ ขาขาวแต่ยีเสือ ไข่โพนี่
อะไรนะ พี่
กล่องเบาเนี่ย สติกเกอร์
แล้วก็ ชิค
กล่องสุดท้ายเอามีบอสแกะแล้ว ไม่ออกยังไงเนี่ย นี่เขามีโพนี่
อร่อยไหม
อร่อย
เอ๊ะ
อร่อย
มันสติกเกอร์
อันนั้นอะไรอ่ะบอส
สติกเกอร์
เอาแกะ เอาแกะ
เดี๋ยวแกะเดี๋ยวแกะ นะ
ตรงนี้
เออ อันนั้นมันแกะอยู่แล้วเล่นแบบนี้ลูก นี่นี่นะ จะดาว
อ้าว
ปอจะกินเหรอพอแล้ว
ชวน
จิ้มน้ำมัน